เจอกันที่ มรกตไม้งามสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันวันนี้
แอดมินมือใหม่ลุยสวน มา
มามาขอดู
ช่วงสงกรานต์นะเรา ทำอะไรดีไม่รู้จะทำอะไรละขายต้นไม้กันดีกว่า
ใช่ มาเช็คราคาต้นไม้แล้วมันมีตัวที่ส่งได้ทุกต้นนะครับเพื่อนๆอยากได้ต้นไหนก็
มาแอดอยู่ฝั่งนี้มา มาดู
คัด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 สวยๆ
นี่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 เพื่อนๆ
ไม่
ที่หนึ่งเนี่ย
หาดูแต่ไซส์แม่พันธุ์ก่อนเพื่อน
เอาไซส์ใหญ่เลย สามพันเก้าเนี่ยเอาไปสามพันห้าไป
เอาต้นใหญ่ซะด้วย
เอาไปสามพันห้าไป สามพันห้าเพื่อนๆ เอาไปสามพันสาม
ลายดีด้วยต้นนี้
สวยมาก
ต้นใหญ่ด้วย
สดมาก
ใช่
สามพันห้าเอาไปสามพันสาม
วันนี้จะเช็คราคาแค่ไอ้ต้นไซส์แม่พันธุ์สวยๆตัว
อ่า
top เลย
เอาไปสามพันสาม
สวยจังตัวนี้
ทีสาม
ไอ้ตัวนี้สวยขึ้นสวยขึ้น
สวยขึ้นตลอดเลยตอนนี้
ใช่ ทำไมมันสวยแบบนี้
มา
ต้องโชว์ซะหน่อยแล้ว
อันนี้คือ เมษานะเพื่อนๆเลี้ยงธรรมชาติด้วย
ทำไม ทำไมมัน
ถ้าเกิดว่า ตุลาพฤศจิกาธันวาตัวนี้จะสีสดมาก
แต่มันสวยมากต้นนี้จริง
บอกได้เลยว่าสดมาก
ใครได้ไปก็สวยงามจริงๆต้นนี้
คุ้มจริงๆ
ต้นนี้กี่บาทนี่ครับ
สามพันห้าเพื่อนๆเอาไปสามพันสามลดให้สองร้อย
เอา
รวมส่งด้วยนะ
สามพันสามเพื่อนๆต้นใหญ่ด้วย
รวมส่งด้วยนะ สวยจริงๆ
สวยด้วยจริง
ตัวนี้สวยจริงๆ
ฟอร์มได้เลยตัวนี้ เนี่ยดูการวาง เนี่ยทรงมันได้มาก
อ่ะอยู่ยังไงก็สวยกระถางขาวนี่อยู่ยังไงก็สวยเพื่อนๆวางในบ้านก็ดีเพื่อนๆ
ใช่ ต้นใหญ่อีกแล้วอันนี้นะทำไมใบมันใหญ่จัง
อันนี้ใบใหญ่มาก
ใช่
ใบใหญ่มากแล้วสีจะออก อ่าเหลืองพีชด้วยนะตัวนี้
เหลืองพีชด้วย
สามพันถ้วนเนี่ยเอาไปสองพันแปด
เออได้อยู่เพื่อน
เอาไปสองพันแปด ตัวเนี้ยสวยเลยตั้งแม่ได้ดี
ใช่ สวย
ใบใหญ่ใบกว้าง ก้านยกยกนิดนึง
ไหนโชว์อันนี้หน่อย
สวย
นี่
มาเพื่อนๆ
นี่ ราคาถูกๆแล้วก็มีนะเพื่อน
เบาๆเนี่ยพันสี่เพื่อนๆเอาไปพันสามเนี่ย
อันเนี้ยทรงสวย
สวยเลย ดู
ทรงมันได้เลยตัวนี้
ชมพูนะ
ใช่
ฉลับฉลับตรงนี้ชมพูนะ อันนี้หลอดใหม่มาเพื่อนๆทรงดีแข็งแรง
ใช่ทรง
ตัวนี้ไม้แข็งแรง
นี่หน่อยนี่หน่อย
อืมตัวนี้
ตัวนี้
ถูกตาต้องใจมาก
ใช่
มันต้องอนุรักษ์เลยตัวนี้
สวยมากตัวนี้
ต้องสะสมเป็นไม้สะสมเพื่อนๆ พันห้าเพื่อนๆเอาไปพันสี่นะ
ได้อยู่ได้อยู่
เอาไปเอาไปแค่พันสี่
เนี่ยไทยแปลกจัง เนี่ย
ตัวนี้จะทรงฟอร์มดีมาก
ใช่
ในเรื่องของความเสถียรของ ทรงมันทรงใบมัน
ไอ้ตัวเนี้ยสวย
แต่ไม่ใช่คอมแพคมันจะเป็นการยกนิดๆแต่ทรงใบสวยเพื่อนๆเหมือนเหมือนช่อดอกบัวไงไม่รู้ประมาณนั้น สามเก้านะเพื่อนๆพันหกเพื่อนๆเอาไปพันห้านะต้นนี้
มา
เอาไปแค่พันห้า
ทิ้งท้าย บอกพิกัดของพ่อค้าหน่อยสวนอยู่ตรงไหน
อยู่บ้านสุขสำราญหมู่ที่เจ็ด ตำบลกระสังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อนๆถนนสองสองหกระหว่างบุรีรัมย์สุรินทร์เลยนะ
อยู่ติดถนนใหญ่ โอ้
เลยสี่แยกไฟแดงแยกละกามานิดเดียว
มาหาพ่อค้าก็จะมีโชคชั้นไม้ด่าง
มีเยอะเลยมามาเลย
นี่ครับ เข้ามา
มายกยกไปขึ้นรถไปเลยเนี่ยมันก็จะถูกๆหน่อยเพื่อนๆไม่ต้องส่ง
ใช่
ผมไม่ต้องส่งไง
นี่อยู่ติดถนนเลยเพื่อนนี่
พันกว่าบาท ราคาพันกว่าบาทแม่พันใหญ่ๆเลยพันกว่าบาท มาเลยมาเลย
ขอเบอร์โทรพ่อค้าหน่อย
กับศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด
นี่ครับติดต่อพ่อค้ามาได้
มาได้เลยส่วนโชคเก้าชั้นประมาณ
นี่ครับ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับโชค